สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางการผ่าน Challenge ที่ 4 นะครับ ของสัปดาห์ที่ 4 ของเกมนะครับ สำหรับ Challenge นี้นะครับ Challenge Quest ที่ 4 เนี่ย
ここでは様々なクエ ストに挑戦できる。
มันก็จะมี
己の限界を超え、
ช่วงระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่
勝利をつかめ。
3 ตุลา บ่าย 3 นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 9 ตุลา บ่าย 3 นะครับ รอบแรกเนี่ยจะมีด่านให้เล่นทั้งหมดอยู่ 7 ด่านนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือห้ามใช้ skill ของ Nightmare Frame นะครับ สำหรับด่านทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 7 tier นะครับ tier 1นี่พลัง 14,000 นะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไปจนสุดท้ายนะครับที่ tier 7 ก็คือพลัง 22,000 นะครับ ทุกๆ tier ที่เราเล่นผ่านนะครับ ก็จะได้เพชร 200 นะครับ แล้วก็พวกของรางวัลอีกเล็กๆ น้อยๆนะครับ reward list จะอยู่ตรงนี้นะ ก็ไม่ได้มากมายอะไร ที่น่าสนใจก็คือเพชรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพยายามผ่านให้ได้แบบ S นะครับ ก็คือฆ่าศัตรูทั้งหมดนะครับ ถึงจะได้เพชรครบ 200 ทุกอัน รวมแล้วก็ 7 อันก็ 1,400 เพชรนะครับ เอาล่ะ ก็สำหรับด่านแรกนะครับ พลัง 14,000 นะครับ ศัตรูจะมีอยู่ด้วยกัน 42 เครื่องนะครับ เป็นหุ่นพื้นราบหมดเลยนะครับ เนี่ยพื้นราบทุกตัวนะครับ แล้วก็ เส้นทางที่มันจะมานะครับ ก็มาจากทางซ้ายแล้วก็จากข้างบนนะครับ แล้วก็มาที่จุดของเราตรงนี้ แล้วก็ตั้งป้อมตรงนี้ได้ ตรงนี้วางปืนใหญ่ยิงขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาตัวแทงมาดักได้โอเค ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย ใช้ทีม basic เลยก็น่าจะได้นะ อย่างที่บอกนะครับก็คือด่านนี้มันไม่สามารถใช้ skill ของ Nightmare Frame ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางตัวที่ เน้นเรื่องการโจมตีให้ดีๆหน่อยหนึ่งนะครับ ตัว Queen จะค่อนข้างสำคัญมากนะ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับศัตรูมาจาก2ทางแบบนี้เลยนะครับ
スザク、出るからには皇族の名に恥じないように。
手を出すな。
แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีกฎที่ว่า
うん。相手の出方を。
ห้ามวางตัว เกินนะครับ
行きます。
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรถอนเกิน 4ตัวนะครับ
自分に行かせてください。
私の攻撃。
この威力なら。
อ้าวกดไม่ติด เราจะวางเมื่อกี้เราวางส้มไปก่อนนะครับ แล้วก็วางสุซาคุเพื่อเด้งคอนนะ จริงๆถ้าเกิดคอนไม่พอเนี่ย เอา กิลฟอร์ดแม็กตัวก็ได้นะครับ ถ้าอยากปั๊มคอนเร็วๆ
行くよ。
私の攻撃。
この威力なら。
このビレッタがお相手つかまつる。
納得する。膝をつく。うん。
ブリタニアの力を見せてやる。
ระวังวิเลต้าไปช่วยยิงแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยววางตัวฮิลมา
うまく操縦できるかしら。
นะครับแค่นี้ก็อยู่แล้ว
道を開けろ。
援護します。
ก็สำหรับ ใครที่ไม่มีแลนเซล็อตนะครับ ใช้พวก ตัวบูไร4ดาบนะครับ หรือว่าบูไรของโทโดก็ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา กดไปโดนอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวจะวาง ลูรุตนะครับ มาช่วยยิงนิดนึง ยิงตรงนี้ละกัน
力ある者よ、攻めの手を緩めるな。
この威力なら。
ブリタニア。
เนื่องจากด่านนี้มัน skill ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ สบายๆ
姫様のために。
ถ้าเกิดหุ่นเรา up มา อันนี้ของผมนี่ ทีมรู้สึกว่าจะไม่มี ยังไม่ได้ขึ้น tier 7โมอะไรนะ remodel 7เลยนะ เป็นสีเงินประมาณ5นะครับ 4 5 ประมาณนี้แหละ เพราะว่าของผมจะไม่ค่อยเน้น up แบบตัวไหนตัวหนึ่ง จะ up กระจายกระจายกัน
私の攻撃止められ。
この威力。
援護します。ブリタニアの力を見せてやる。
ด่านนี้ก็ยังไม่ต้องใช้แท็กติกอะไรมากนะครับ ก็คือวางประมาณนี้มันก็เจาะไม่ได้แล้วนะครับ
合わせろよ。
ปืนใหญ่คุมข้างบนตัวหนึ่งปืน อื่นคุมตรงนี้จริงปืนใหญ่อีกตัวหนึ่งคุมทางนี้ก็ได้นะ แท้ง2ตัวนะครับ damage ที่เป็นตัวหอกตัวหนึ่งนะครับ
合わせろよ。
แล้วก็ฮิวตัวเดียวพอ
限界か。
援護します。私の攻撃
แค่นี้ก็
止められるか。
จะเคลียร์ได้42ตัวนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมกดออกนะครับ เพราะผมผ่านไปแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียพลังงาน
生きるんだ。
ต่อไปด่าน2นะครับ ด่าน2พลัง 16,000 นะครับ ด่าน tier 2ก็จะมีหุ่นพื้นราบหมดเลยนะครับ แล้วก็มี42เครื่องนะครับ มาจาก3เส้นทางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมารวมกันตรงนี้นะ โอเค ลุย ใช้ทีมเดิมกับทีมที่แล้วนะครับ ด่านนี้ตอนช่วงท้ายอาจจะต้องเอาโทโดลงนะครับ เพราะว่าจำนวนศัตรูมันจะค่อนข้างมาลุมกันเยอะนะครับ ถ่วงไว้นิดนึงก็ดี
東堂京志郎、まかり通る。
ลงเจเรเมียก่อนเลยนะครับ
手を出すな。
เสร็จปุ๊บก็ลงซูซาคุนะครับ
つくわけにはいかん。
ผมจะลงซูซาคุไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ヘルベギスザク、
ไว้ปั๊มคอร์สนะครับเก็บเจเรเมีย
行きます。
相手の出方を見。
นะครับแล้วก็ส่งแคเรนลงนะครับ
私の攻撃。
この威力なら。
ทีนี้เราก็ ลงวิเลตต้านะครับ
このビレッタがお相手つかまつ。ブリタニアの力、霊をこの手に。
ยิงลงล่างนะครับ
ここまでが限界か。
霊をこの手に。
私の攻撃。
ทีนี้เราก็วางตัวฮีลนะครับ ลงไปตรงนี้เลย
うまく吸収できるかしら。
ここまでが限界か。この威力なら。
พี่ส้มเกตมาแล้ว
納得するま膝をつくわ。
กลับมาแล้ว
うん。
เก็บขึ้นนะครับแล้วก็วาง
相手の出方を。
โคเนเลียนะครับ
我らが活路を開くぞ。
มาช่วยตี
道を開けろ。限界か。前へ出る。ここまでが限界か。
ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะวาง ลูลุตนะครับ มาช่วยอีกเครื่องหนึ่ง ตรงนี้นะครับ
力ある者よ、攻めの手を言う。
โคเนเลียมันจะไม่ได้ฮิวไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ยังไงมันก็ ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
道を開けろ。
援護します。
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับ เราขอวาง พี่ส้มทีหนึ่งก่อนนะครับ
納得する膝をつくわけ。
เพื่อปั๊มคอร์สทีหนึ่งแล้วเก็บขึ้นนะครับ
うん。相手の出方を。
แล้วก็วาง ดาวตันลงไปนะครับ
姫様のために。
ここまでが限界か。
แล้วก็เดี๋ยวช่วงที่มันเยอะๆจริงๆเนี่ย เราจะเก็บนิดนึงนะครับ โอเคเก็บดาวตันนะครับแล้ววาง โฮโดะนะครับ ลงมาขวางไว้ก่อน
千載一遇来たり。
これ以上は
気をそな。
เป็นการเบรกนะครับ
防御陣を斬撃包囲陣を仕掛ける。
これ以上は止められない。
防御陣を敷け。ここが崩れたら終わる。何としてでも守る。
เท่านี้เองนะครับ อันนี้ศัตรูก็จะเหลือแค่ตรงนี้แล้วนะครับ
斬撃包囲陣を仕掛ける。
大丈夫です。
อีก 2 เครื่องนะ
これくらい。
ก็เดี๋ยวผมจะ ออกเกมนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราเคลียร์ปุ๊บ เราก็จะเสียพลังงานนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ
ここは一度引きましょう。
ต่อไปนะครับด่าน tier 3นะครับด่านนี้พลังจะเพิ่มขึ้นเป็น 17,000 นะครับ แล้วก็ศัตรูยัง 42 เครื่องเหมือนเดิมเป็นภาคพื้นดินหมดเลยนะครับศัตรูจะมาจาก 3 เส้นทางนะครับโดยที่ข้างบนเนี่ย มันจะเป็น 2 ทางมารวมกันนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมาทางเดียวนะครับก็ข้างล่างจะเบาหน่อยนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะโอเค ก็ยังคงใช้ทีมนี้อยู่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ใช้ดาวตันแล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ถ้าเกิด มันมีช่องว่างช่องหนึ่งอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เนี่ยเซซิลี่นะครับเซซิลี่จะทำให้ เวลาในการ reposition นะครับ มันลดลงนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็น skill level 1นะลด 10% นะครับแต่ถ้าใครปั้นตัวนี้ไว้มันก็ ลดได้เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ละกัน ใครดี กิลฟอร์ดละกัน นะครับ เพื่อเราต้องการปั๊มคอร์ส ให้ขับหุ่นหอกมา ไป ข้างบนมาก่อนนะครับแล้วก็ข้างล่างแล้วก็ตรงกลางมาสุดท้ายนะครับ
スザク、私を好きになりなさい。動かし方はスザクから聞いています。
โอเค
手を出すな。
เราวางพี่ส้มก่อนเลยนะครับ ตามด้วย
相手の出方を見る。
เดี๋ยวจะวางซูซาคุไว้ล่างก่อนนะครับ
クルルグスザ
แล้วก็
行きます。
ไปวางแคเรนข้างบนนะครับ เอาตรงนี้ละกัน
私の攻撃。
この威力なら。
ต่อไปเดี๋ยวผมวางไอ้นี่นะ กิลฟอร์ดก่อนนะครับ
帝国の先槍、前。
จะได้เพิ่มคอร์นิดนึง
忠義の槍は
次に備えるぞ。
決して折れぬ。
ต่อไปนะครับ เราก็จะวาง โคเนเลียนะครับ
我らが活路を開くぞ。道を開けろ。前へ出る。
我が忠義の一撃、止められるか。行くぞ。今こそ忠義の示す時。
私の攻撃止められるか。
เสร็จปุ๊บนะครับก็วางเจเรเมียแล้วถอนนะครับ
納得するまで膝をつく。
เป็นรอบที่ 2 ทีนี้เราก็ใส่ฮิลนะครับ
相手の出方を。
ยูเฟเมียนี่เอาไว้ข้างบนละกันเพิ่มเด็บนะครับแล้วก็
うまく操縦できるかしら。
เชลี่นี่เราเอาไว้ตรงนี้ เราฮิลขึ้น
ここは任せて。
忠義の槍は決して折れぬ。
あと少し頑張ろう。
ต่อไปนะครับเราจะ วางวิเลต้านะครับ
このビレッタがお相手つかます。ブリタニアの
援護します。
ここまでが限界か。
ここは私に任せて。
ไปช่วยซูซาคุข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างมีแต่ตัวที่แบบตีไม่แรง
ここまでが限界か。
あと少し頑張ろう。
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ผมจะเก็บกิลฟอร์ดขึ้นนะครับ ก็ถอนเป็นตัวที่ 3 แล้วเราจะวาง
ここは引くぞ。
ลูรุตนะครับ เอามาตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเช็คคิวก่อน
そうですね。
ฮิวถึงอยู่นะครับ เราก็วางลูรุตไป
力ある者、攻めの手を緩めるな。
เท่านี้ก็จะผ่านแล้วนะครับ
ブリタニアの力を見せてやる。
道を開けろ。前へ出。
あと少し頑張ろう。
ข้างล่างนี่วิเลตต้ามันจะยิงแรงอยู่แล้วนะครับก็ ไหวสบายๆนะครับ
の攻撃。
อาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อย ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
これ以上は止められない。
เนี่ยเราก็ถอนอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็นรอบที่4พอดีนะครับแล้วก็โทโดะเข้ามาแต่ของผมเนี่ยมันอยู่ไง
援護します。これ以上は止められない。
ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับศัตรู4ตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงกองนี้แหละนะครับเดี๋ยวผม จะกดออกแล้วเพราะว่าตรงนี้ damage มันเยอะนะครับมี damage จากลูรุตกับ ตัว โคเนเลียนะเดี๋ยวมันตายแล้วเสียพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการผ่านของ tier 3นะครับ
生きるんだ。
เอาล่ะก็สำหรับ3 tier แรกนะครับของ challenge ที่4นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันต่อคลิปหน้านะครับก็จะเป็นอีก2คลิปคือ tier 4 5 6นะครับแล้วก็ tier 7อีกคลิปหนึ่งนะครับ